เมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ครับตำรวจของทาง Houston ได้ออกมาแถลงการการจับกุมชายคนหนึ่งที่เป็นคนลงมือยิงกระสุนที่ปิดฉากฆ่า Takeoff ไปนะครับเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงแล้วอีชายคนนี้มันโดนจับได้ไงผมบอกเลยผู้ snitch มีชื่อว่าลิวแคมที่โดนจับไปเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไงก่อนที่เราจะไปเริ่มกันไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ และแน่นอนครับตำรวจก็เริ่มออกตามจับพวกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของ Takeoff ในคืนนั้นแล้วครับปัจจุบันนี้ตำรวจได้ออกมาประกาศแถลงการว่าทางทีมงานตำรวจของ Houston เนี่ยได้จับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปกว่า2คนแล้วครับและคนที่จับเพิ่มมาได้ครับก็คือแพทริกคาร์กวัย33ปีที่ตำรวจบอกว่าอีผู้ชายคนนี้คือคนที่ยิงกระสุนที่ทำให้ Takeoff เสียชีวิตครับผมและแพทริกคาร์กก็ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมนั่นเอง เรื่องที่น่าตกใจอย่างหนึ่งก็คือครับผมในวันแถลงการเนี่ยตำรวจก็ได้โชว์ภาพของทั้งตัวแพทริกคาร์กแล้วก็ลิวแคมเนี่ยแหละแต่ตัวลิวแคมเนี่ยครับยังไม่โดนข้อหายังไม่โดนคดีอะไรเลยนะนอกจากคดีพกอาวุธปืนในคืนนั้นที่เกิดเหตุเฉยๆครับผมคือลิวแคมเนี่ยครับก็ถูกจับไปข้อหาพกปืนแต่ถามว่าทำไมลิวแคมถึงโดนจับณข้อหานั้นแต่ไม่ได้มีข้อหาการใช้ปืนอะไรคนพกปืนที่นั่นณวันนั้นกี่คนใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อ2วันที่แล้วครับที่ลิวแคมของเราถูกจับไปคนแรกสุดเลยครับผมลิวแคมได้บอกกับตำรวจว่าเขาจะให้ความร่วมมือทุกอย่างเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนยิงฆ่า Takeoff แต่อย่างไรก็ตามเขารู้นะว่าใครยิงครับผม2วันหลังจากนั้นแพทริกคาร์กโดนจับเลยท่านผู้ชมแน่นอนครับว่าลิวแคมก็คงจะมีส่วนรู้ส่วนเห็นแล้วก็ได้เอาเรื่องทั้งหมดไป snitch กับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยครับแต่คำถามคือแล้วเขามีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับการตายของ Takeoff หรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับ Takeoff ถูกยิง2นัดนะนัดหนึ่งเข้าที่ hips หรือว่าเข้าที่ประมาณชายโครงอีกนัดหนึ่งเข้าที่หัวครับผมเรายังไม่แน่ใจว่ามันมีกระสุนนัดที่3นัดที่4ด้วยไหมและใครเป็นคนยิงครับผมเพราะว่านี่เนี่ยยังเป็นคดีที่ยังคนดำเนินการอยู่ตำรวจยังไม่ได้ปิดคดีเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าถ้าคุณมองย้อนกลับไปในคดีคนอื่นๆที่ถูกฆ่าตายเนี่ยแน่นอนครับมันจะมีคนที่เกี่ยวข้องมาอีกเพียบเลยเว้ยหลังจากนี้ต่อให้มึงไม่ใช่คนยิงมันก็จะต้องมีคนที่โดนจับมากกว่านี้ครับผมและแน่นอนว่าในอนาคตเมื่อตำรวจได้จับ ผู้ต้องหาทั้งหมดได้แล้วครับเราก็จะได้ทราบเรื่องกันจริงๆเพราะตอนนี้ผมก็จะขอไม่พูดอะไรเท่าไหร่เพราะรอฟังกันเลยดีกว่าคดีเนี่ยท่าทางจะใกล้จบแล้วครับผม สุดท้ายนี้ตำรวจได้บอกไว้ว่าณวันนั้นครับผมที่เกิดเรื่องที่ Takeoff ตาย ทุกคนในสถานีตำรวจเนี่ยเมื่อไปถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วไม่มีใครอยู่รอให้คำให้การกับตำรวจเลยแม้แต่คนเดียว บอกได้เลยครับว่าที่ที่นั่นทุกคนเป็นคนยังไงอ่ะ เพื่อนๆรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าแกงแกงเฮ้ยพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เรามีคลิปการแหกตาครั้งยิ่งใหญ่ของวงการฮิปฮอป Roddy Ricch ซื้อวิว นอกจาก Roddy Ricch แล้วยังมี Lil Uzi Vert อีกต่างหากเอารอติดตามกันได้เลยกด sub กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยไปแล้วครับแกงแกง peace.